ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา บ้านราคาถูกเป็นยังไงครับคุณเทิด
ก็ กลับสวัสดีนะครับผู้ฟังทุกคนแล้วก็สวัสดีพี่เต้ด้วย
ครับสวัสดีครับ
อย่างเป็นทางการ บ้านหลังเนี้ยครับ ซึ่งปีใหม่เนี่ย ตอนปีใหม่ก็มีโอกาสได้ไปหาญาติพี่น้องไปหาพี่หาน้องนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปหา พี่สาวของผม ซึ่งพี่สาวผมเนี่ยก็คือ ทำงานอยู่ที่จังหวัดหนึ่งแล้วกันถ้าบอกเดี๋ยวมันไอ้นี่เกินครับจะมีผลกระทบก็คือทำงานที่จังหวัดหนึ่งก็มีแฟนเป็นชาวต่างชาติ
ครับ ครับ
ซึ่งชาวต่างชาติก็เหมือนเพิ่งประมาณแบบ คบกันกลับมาอยู่ตัดสินใจว่าจะมาอยู่ซื้อบ้านเมืองไทย
อืม
ก็ได้มีเพื่อนๆทางฝั่งของเขานะครับแนะนำเป็นเพื่อนชาวต่างชาติในละแวกนั้นแนะนำมาว่าเอ้ยนี่ยูไปดูบ้านหลังนี้หลังนี้นี่
ครับ
ก็เดินดูอยู่นาน ใครมาถามก็ยังไม่สนใจยังไม่ถูกใจ จนไปได้บ้านหลังหนึ่งที่
ครับ
บ้านหลังเนี้ย จะอยู่แบบ ปลีกวิเวกออกไปเลยซึ่งจะห่างจากตัวอำเภอเนี่ยจุดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะ
เออ
ไม่ไกลมากประมาณ10
ครับ
กว่าโลแต่ละแวกนั้นคือเป็นป่าหมดเลยเป็นที่โล่งๆเป็นที่แบ่งขายเป็น
อืม
โครงการที่ยังแบบ ทำไม่เสร็จนะพี่มีแต่ตอหม้อมีอะไรเงี้ย
ครับ
บ้านหลังเนี้ยก็จะอยู่ประมาณกลางกลางกลางเลย ซึ่งมีแต่ป่าเงียบสงบ ก็ตามสไตล์แบบชาวต่างชาติเลยอยากอยู่เงียบๆอยากแบบชิล
ครับ โอ้โหอุ๊ย
ๆมีเสียงไอเอฟเฟกต์ไป <laughs> ก็เป็น ปลีกวิเวกออกไป
ผมหลอนเสียง
ของ
ไอ้เชือกนี้จังเลยอ่ะเออ
ธนู ครับแล้วก็
เออเออ
มีด้วยกันอยู่สองหลังก็ อีกข้างหนึ่งก็เป็นของ ชาวต่างชาติเหมือนกัน ซึ่งก็ผมก็พาแม่พาอะไรไปเป็นไปทั้งครอบครัวนะครับ
ครับ
ก็พากันไปหาไปเล่น ก็อยู่แพนอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ก็ไปอยู่ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้น ตอนที่ผมเดินดูนะครับลักษณะบ้านก็คือ สวยมากพี่
อืม
จะเป็นลักษณะเหมือนบ้านมีสระว่ายน้ำมีเฟอร์นิเจอร์ซึ่งซื้อมาพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเลยมีโต๊ะพูลมีนั่นมีนี่ครบคือครบทุกอย่าง
ครับ เออ
คือเจ้าของเขาไม่เอาอะไรไปเลยนะพี่เจ้าของเก่าเป็นก็เหมือนประมาณเป็น ชาวต่างชาติได้แฟนคนไทยอะไรประมาณเนี้ยก็เหมือนจะทะเลาะกันก็ขายต่อมา พอไปอยู่นะพี่ ลักษณะบ้านคือมันเงียบมาก ไปอยู่ได้คืนนึงก็ ปกติคืนแรกก็ยังไม่มีอะไรอะพี่
ครับ
พอเข้าคืนที่สองเนี่ย คืนที่สองอ่ะ
เออ
ผมก็แบ่งห้องกัน เราไปถึง ก็แบ่งห้องผมอะจะนอนอยู่ห้องที่มีเป็นห้องที่แบบติดสระว่ายน้ำพี่เปิดกระจกไปคือถึงสระว่ายน้ำเลย
ครับ
ก็ ผมก็นอนห้องนั้นแม่ก็จะนอนอีกห้องนึงแฟนพี่สาวกับแฟนก็จะนอนอีกห้องนึง พอเราเข้านอนกันเสร็จแล้วเนี่ย ตกกลางคืนมันจะมีเสียงปริศนาอยู่เสียงหนึ่งเลยเหมือนเสียงคนมาทำกับข้าวพี่
อืม ครับ
ก็ทำกับข้าวเหมือนเสียงเปิดตู้เย็นเสียงอะไรเงี้ยเหมือนเดินหยิบแก้วหยิบอะไรโป้งเป้งโป้งเป้ง
อืม
เราก็ไม่ได้ถามไงก็นึกว่า แม่ผมก็นึกว่าแม่ก็นึกว่าผมอะไรประมาณเนี้ยพี่เข้าใจฟีลอะ
ครับเออ
ประมาณแบบคิดว่าเป็นคนในบ้านนี่แหละ ก็มีเสียงเนี่ยมา เสียงวันที่สองก็มีเสียงนี้มาวันที่สามก็มีเสียงนี้มาอีก
ครับ
จนก็ได้มีโอกาสมานั่ง ดูหนังดูอะไรกันพี่ ก็ได้มาถามกันถึงไอ้เสียงเนี่ย พอมาถามเสร็จ ก็ประมาณว่าไม่ได้มีใครออกอ่ะสองสามนี้คือเข้านอนก็คือนอนเลย
อืม
ออกมาก็คือแค่เข้าห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็ประมาณว่าก็ถามก็ว่าแล้วมันเสียงอะไรวะ ก็เกิดความสงสัยแล้วอันนี้สงสัยที่หนึ่งอ่ะ
เออ
แต่ก็ยังไม่คิดอะไร นึกว่าเป็นเสียงเสียงหนูเสียงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จนไปเข้าคืนวันที่สี่ คืนวันที่สี่นี่ อันนี้เจอกับตัวเลย ผมก็ ทำธุระทำอะไรเสร็จก็เข้านอนตามปกติผม ประมาณนอนประมาณ4 ทุ่ม
อืม
พอตอน4 ทุ่มผมก็ประมาณเคลิ้มหลับอะพี่ ปรากฏมันก็มีเสียง เป็นเสียงเหมือนคน เปิดประตูพี่เป็นประตูไอ้ประตูเลื่อนประตูหน้าบ้านเนี่ยนะพี่เป็นประตูเลื่อนประตูอลูมิเนียมไอ้ประตูสแตนเลสพี่ก็เลื่อนมาแป๊บนึง
เออ เออๆ
แต่ว่าก็มีเสียงเหมือน
โอ้ย
คนเดินลุยน้ำอะพี่มา
เออ ครับเออ
จุ้มจุ้มจุ้มมา
<clears throat>
เดิน เสียงก็มาทางห้องผม ผมก็นอนฟังอยู่งั้นผมไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ ก็เสียงจุ่มจุ่มจุ่มมาเรื่อยๆก็ถึงจนถึงประตูเป็นอลูมิเนียมที่เราจะเข้าห้องแล้ว
ครับ
ประตูที่มันติดสระ แล้วก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูมา ซึ่งผมรู้ในใจว่าประตูนี้ล็อกนะ ผมเป็นคนล็อกเองกับมือ ก็เสียงคนแหวกออกมาปื๊ดแล้วก็เสียงแหวกผ้าม่าน ป๊าบตามมา
อืม
แต่เพราะผมรู้สึกว่าเหมือนที่นอนเนี่ยที่ผมนอนอยู่คือมันเหมือนมันยุบอะพี่
ครับ
ยุบเหมือนมีคนมาเดินบนที่นอน
มันยวบ
ใช่มันยวบลง
เออๆ
แบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ พอผมรู้สึกอีกทีนึงเหมือนมีอะไรมาเหยียบคอไว้อะพี่
อา
ขยับไม่ได้เลยก็คือ
เออ
ผมก็ขยับไม่ได้เลยแต่ความรู้สึกรู้สึกเหมือนผมยังไม่หลับด้วยผมจำได้ดีเลยมันไม่ใช่แบบ กึ่งหลับกึ่งตื่นนี่คือมีสติเต็มที่เต็มร้อยเลย
ครับ
ก็คือโดนอยู่อย่างนั้นเหมือนมีคนมาไอ้นี่คอเหยียบเหมือนมีเท้ามาเหยียบคอไว้
อืม
จะขยับก็ขยับไม่ได้ ผมก็ อยู่สักพักนึงครับพี่ประมาณเกือบ2 นาทีอ่ะ แล้วผมขยับได้สิปั๊บผมก็เหงื่อแตกท่วมเลยพี่ก็ลุกขึ้นมาเปิดไฟ เปิดอะไรเต็มห้องทั้งหมดเลยก็เดินออกไปหาแม่เคาะประตูแม่เคาะอะไรเลย
ครับ
เรียกเลยว่าผมเล่าให้แม่ฟัง ตอนกลางคืนนะพี่คืนนั้นเนี่ยนะก็เล่าให้แม่ฟังเนี่ยผมโดนอย่างนั้นอย่างนี้
อา
ผมก็เลยแม่ก็บอกเดี๋ยว ย้ายที่นอนกันไปนอนห้องแม่ ผมก็ย้ายจากห้องของผมก็ไปนอนห้องแม่
ครับ
พอนอนห้องแม่เสร็จปั๊บ คืนเดียวกันเลยพี่ ก็เวลา ประมาณตี 3
อืม
ผมก็จะนอนข้างล่าง แม่ผมก็จะนอน มีแม่ผมกับหลานผมก็นอนบนเตียงผมก็จะนอนด้านล่างเอาผ้ามาปูนอน
ครับ
พอแม่ผมอันนี้แม่ผมก็เล่าว่า ประมาณช่วงตี 3เหมือนแม่ผมก็ยังนอนไม่หลับอะพี่
อา
เหมือนแกก็นอนคิดเรื่องที่ผมโดนอะไรเงี้ย สักพักเหมือน อีกฝั่งหนึ่งนะพี่ก็คือหลานผมก็จะนอนด้านซ้ายแม่ผมจะนอนกลางคืออีกฝั่งหนึ่งคือจะไม่มีใครนะพี่
ครับ
ครับก็คือโล่ง ก็เหมือนมีเสียงคนขยับตัวพี่แล้วก็ที่นอนมันก็ยุบอะ
อืม
ตามความรู้สึกแม่ แม่ก็รู้แล้วแต่แม่ก็ไม่ได้พูดอะไรอยู่อย่างนั้นนะพี่
ครับ
ทั้งคืน ขยับตัวซอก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 อยู่อย่างนั้นนะ แกจะหันไปแกก็ไม่กล้าจะลุกก็ไม่กล้า แกก็นอนอยู่อย่างนั้น จนรู้สึกว่าไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ย ด้านหลังแกเนี่ย หายไปช่วงประมาณตี 5พี่เหมือนเป็นเสียงคนลุกจากที่นอนแล้วก็เหมือน
อืม
เดินออกจากห้องไปเลยแก เหมือนคนเดินอ่ะเหมือนใช้ชีวิตประจำวันเลยเหมือนตี 5ก็เดินออกจากห้องไป
ครับ
เสียงนี้มันก็หายไป แม่ก็ เสียงหายไปสักพักนึงแม่ก็ตื่นแล้วเปิดไฟปลุก ทุกคนมาเลย
อืม
มาคุยกันในบ้าน ก็มาเรียกมาเลยทั้งหมดเลยมาคุยกันตอนตี 5กว่าพี่ก็คือแปลกแล้วล่ะผมก็รู้แล้วว่าแม่จะคุยเรื่องอะไรก็มานั่งคุยกัน
ครับ
พอคุยเสร็จก็ถามว่ามีใครเคยโดนอ่ะมีใครโดนอะไรอีกไหม ก็ถามพี่สาว พี่สาวก็บอกก็แกก็พูดความจริงออกมา ว่าบ้านหลังเนี้ยพี่
อืม
ก็เหมือนแกอยู่เวลาแกอยู่กับแฟนแกมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็ปกติเลย แต่เมื่อไหร่ที่แฟนแกออกไปเนี่ย มันจะมีเสียงเหมือนคน เหมือนไม่ใช่อยู่คนเดียวพี่
ครับ
ก็เหมือน feel แบบ มีหลายคนเลยพี่เสียงทำกับข้าวบ้างเสียงเด็กวิ่งเล่นบ้างเสียงคนกระโดดน้ำบ้าง
เออ
หนักสุดก็เหมือนมีเสียงคนคุยกันนะพี่แต่เป็นคุยเป็นภาษาต่างชาตินะพี่
ครับ
คุยกันอีกห้องห้องนึงซึ่งเป็นห้องเก็บของซึ่งในห้องนั้นโล่งเลยไม่มีอะไรเลย
อืม
ก็ได้ยินเสียงไอ้เสียงเนี่ยออกมาจากห้องนั้นคุยกันเป็นประโยคเลยเป็น ผู้ชายกับผู้หญิง แกก็ ไม่ได้จับประโยคเป็นภาษาต่างชาติแกเขาคุยอย่างนั้นแหละ
เออ
แต่พี่สาวผมเป็นคนไม่กลัว แกก็มาเล่าบอกแม่ แม่ก็โวยวายใหญ่เลย เออทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วรู้ไปวัดไหมไปซื้อมาอะไรเงี้ย ก็ ด่าอยู่สักพักหนึ่งก็คุยจน ให้พี่สาวเนี่ยไปหาประวัติบ้านหลังนี้มาทำไมมันเป็นอย่างนี้
อืม
ก็จนไปถามเพื่อนบ้านสิ ว่ามันเขาน่าจะรู้อะไรบ้างแหละ ปรากฏที่พี่สาวผมไปอยู่เนี่ยพี่3-4 เดือนเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าข้างบ้านเป็นชาวต่างชาติพี่แต่ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเห็นอะไรกันสักวันเลย
เออ
แม้แต่ไฟก็ไม่เคยเห็นเปิดเลย ก็เหมือนไม่มีคนอยู่อ่ะพี่
ครับ
แต่เขาบอกไอ้คนที่พาไปซื้อเขาบอกว่ามีคนอยู่เป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน บ้านหลังนี้ก็เหมือนทรงเดียวกันเลยพี่ลักษณะเดียวกันหมดเลยสีอะไรเหมือนกันเป๊ะ
อืม
ก็ไปถามไม่มีใครอยู่ มา3-4 เดือนนะก็ไม่เคยเห็นใคร ก็จน เข้าสู่วันที่5จะรู้แล้วว่าบ้านหลังมันแปลกจนตัดสินใจว่าจะไปนอนรีสอร์ทกันแต่แม่ก็คิดว่ามันเปลืองอะไรประมาณนี้ก็คือทนต่ออีกคืนนึงเถอะ
ครับ
คืนสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
อืม
ก็เข้านอนเหมือนกันแต่มานอนรวมกันคือหน้าทีวี ซึ่งเป็นที่โล่งๆนะพี่นอนรวมกัน
อ้อๆ
ก็นอนกันปกติเลยคืนนี้คือชิลๆแล้วเรานอนรวมกันแล้วเราไม่กลัวละ
<chuckles> ครับเออ สบายใจแล้วเออ
ก็ สบายใจแล้วคือมีหลายคนแล้วถ้าโดนก็ไม่ได้โดนคนเดียวแล้ววะก็ประมาณ
<chuckles> แบ่งกันแบ่งกันโดน
ใช่ครับ สักพักก็ นอนไปเรื่อยๆจนแฟนเขาเหมือนเขาไปแฟนที่เป็นชาวต่างชาติเหมือนเขากลับมาจากไปทำงานอะไรสักที่เขาก็กลับมา
เออ ครับ
ช่วงประมาณสักประมาณ 4 ทุ่ม เขาก็กลับมาเขาก็สไตล์ชาวต่างชาตินะพี่ก็ซื้อนั่นซื้อนี่มากิน เขาก็กินขนมปังของเขาไป กินเสร็จเขาก็มานั่งดูหนัง
อืม
โอ้เรานอนหน้าทีวีเขาก็จะต้องตามชีวิตประจำวันเขาก็ต้องดูหนังก่อนนอนก็เปิดเน็ตฟง Netflix
ครับ
แล้วก็ไปบังเอิญเปิดโดนหนัง ที่เรากลัวๆกันเลยพี่เป็นหนังผี แล้วเกี่ยวกับบ้านด้วย
เออ
เราก็นอนต้องทนนอนก็ทนนอนดูอย่างนั้นแต่ดีมันไม่ใช่เสียงไทยเขาก็ดูเสียง ภาษาเขาไป
ครับ
ผมก็นอนดูไปจนก็เหมือนเขาจะ ง่วงเขาก็เข้าไปนอนในห้องเขาก็ไปนอนคนเดียวเลย
อืม ครับ
ปิดทีวี ผมก็ พากันนอนต่อ พอนอนได้สักพักหนึ่งอะพี่ ช่วงประมาณสักประมาณเที่ยงคืน
อืม
อยู่ๆก็แฟนเขาก็ออกมาเลยทำหน้าตาตื่นเลย ออกวิ่งเหมือนประมาณแบบกึ่งเดินกึ่งวิ่งออกมาจากห้องนะพี่
ครับ
แล้วก็มาเรียก สะกิดเรียกพี่สาวผมเลยแบบ ยูมานี่มานี่ ก็เรียกพี่สาวผม เรียกเข้าไปในห้องน้ำชี้ตรงไปในห้องน้ำก็ไปดูในห้องน้ำก็พี่สาวผมก็ไปดู
เออ ครับ
เสร็จดูได้ไม่ถึงแป๊บเดียวพี่ก็เดินกลับมาเลยมาเรียกทุกคนเลยมานี่มานี่มานี่ก็พากันเข้าไปดูในห้องน้ำ
อะไรอะ
ปรากฏไปดูอะพี่
เออ
พี่เป็น มันเป็นห้องน้ำที่เป็นกระจกอะพี่ แล้วเวลาเราอาบน้ำอุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นหมอกใช่ป่ะพี่
ครับ เป็น
เป็นหมอก
เป็นไอน้ำเออๆ
เป็นอาบน้ำปรากฏมันเห็นเหมือนเป็นมืออะพี่มือสองมือแล้วก็มีหน้ามาแนบอะพี่เป็นรอยอย่างนั้นอะใช่พี่
เหรอ เออ
แล้วพี่เขาก็ถามว่าทำไมมันมีรอยนี้อยู่ เขาก็เล่าไปว่าตอนที่เขาอาบน้ำอยู่อะ ก็ได้ยินเหมือน เขาคิดว่าเป็นพี่สาวผมอะ พี่สาวผมมาเข้ามาในห้องแล้วเสียงเปิดประตูเปิดลูกบิดเข้ามาพี่
เออ ครับ
แล้วก็เดินตรงมาหาเขาปกติก็พี่สาวผมก็จะทำแบบนั้นอะคือเหมือนเดินไปดูว่าทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย ปรากฏพอเสียงเปิดประตูมา
อืม
แต่มีเสียงพี่แต่ประตูไม่เปิด
ครับ
มีแต่เสียงอะแบบกึ๊กมาก็ เสียงก็เดินเข้ามาใกล้ๆแก
อา
แกก็มองว่าเอ๊ะเสียงอะไรมันไม่มีอะไรอะ แต่ยินแต่เสียงแกก็ฝรั่งก็เขาก็งงอะ
ครับ
ก็ยืนสักพักหนึ่ง พอสักพักหนึ่งเขาก็เหมือนรู้สึกว่าเหมือนแบบมีคนมาอยู่ ลักษณะเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องน้ำอะพี่
อืม
ประมาณนั้น พอเขาก็งงสักพักหนึ่งพอเขาหันกลับไปมองก็เห็นไอ้รอยเนี่ยอยู่
ครับ
เขาก็เลยเรียกพี่สาวผมเข้ามาดู พอไปดูเสร็จก็เนี่ยพอเป็นเรื่องก็รู้อะไรก็ เสร็จก็บอกเขาว่าเนี่ยไทยเขามีความเชื่อว่าประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
พูดไปเขาก็ไม่เชื่อเขาบอกว่าน่าจะเป็น มีโจรมีอะไรแน่นอนเลยเขาก็คิดในทางของเขาอะพี่
เออ
คิดว่ามีโจรมีอะไรแน่นอนเลยเนี่ยไม่ใช่แล้วเนี่ย พวกยูประมาณว่าประเทศไทยเขา ฝรั่งเขาไม่นับถือมันคนละความเชื่อนะพี่
ครับ
ก็เกิดปากเสียงกันอะไรประมาณเนี้ย เขาเลยตัดสินใจว่า ถ้าหลังนี้ไม่ปลอดภัยเดี๋ยวเขาจะขายบ้านหลังเนี้ย
อืม
ไป ซื้อที่อื่นไหมเพราะมันอยู่กลางป่าอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาไม่ชอบเข้าสังคมอะไรเนี้ยก็เถียงกัน
เออๆครับ
จนพี่สาวผมก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือวันนั้นเลย คือเช้ามาคือมาคุยเลย ก็ไปเรียก เหมือนคนมีความรู้อะเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นบ้านเนี้ย จะขายได้เท่าไหร่ประมาณนี้มาประเมินราคาดู ปรากฏมาก็คืออึ้งกับราคามากเลยพี่
ทำไมอะ
ที่เขาตีมา
อา
คือบ้านหลังเนี้ยพี่ได้มาในราคาทั้งหมดพี่7 ล้านนะพี่7 ล้าน
อ้อ
ครับ
ครับ
แต่ไอคนที่มาดูอ่ะเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ย ถ้า10นี่คือราคายังต่ำเลยนะพี่
หมายถึงว่า
คือ10 ล้านเนี่ย ก็คือมันถูกกว่าราคา3
คือ
ล้านนะพี่มันหายไป3 ล้านอ่ะคือได้มาถูกมาก
คือหมายถึงว่าบ้านเนี้ยถ้าราคา10 ล้านเนี่ยแปลว่าถูกมากแล้ว
ถูกใช่ครับแต่นี่ได้มาหลักเจ็ด
อ๋อ เออหายไป10 หายไป3
แล้วคือ
ล้าน
ใช่หายไป3 ล้าน
โอ้
ก็คือมันถูกจนมันตกใจอะพี่
ลด เออลดลงไปอีก3 ล้านอ่ะ
หายลงไปอีก3 ล้าน
เออ
ก็คือแต่พี่สาวผมไม่ดีใจอะนะ ก็คือความรู้สึกแบบหน้าดูหน้าตาก็เหมือนไม่ดีใจแล้วทำไมเอ้ยได้บ้านมาถูกจังวะ
<chuckles> เออ
ก็ ให้เขาประเมินดูว่าเออมันมีนั่นมีนี่มา เขาก็เดินเช็คตามปูนแล้วเออเคยมีรอยซ่อมมีรอยไหม
ครับ
พอเขาก็เดินเคาะตามกระบงกระเบื้องดูเช็คดูอะพี่
อืม
ปรากฏมันก็มีรอยเป็นรอยตู้อะพี่เหมือนมันถูกขยับอะเหมือนเขาย้ายอะเขาจัดเหมือนเขาจัดบ้านใหม่อะ
เออๆครับ
อืม แต่ไอ้หลังรอยตู้เนี่ยพี่ ที่เขาเอาไปปิดอะ มันเป็นเหมือนรอยแบบ เหมือนรอยเจาะอะพี่แล้วมันมีปูนแบบ
อืมอืม
เออเออเหมือนผมจะพูดเหมือนรอยกระสุนนะพี่แล้วเขาเอาสีมาโป๊แล้วก็ทาใหม่ใช่พี่แล้วเราเหมือนเอาตู้ไปปิด
เหรอ
ทุกที่ที่มีเฟอร์นิเจอร์ขยับมันจะมีรอยหมดเลยพี่แล้วเหมือนมีการทาสีใหม่
เออ ครับ
ทุกที่เลยขยับประมาณ3-4 จุด เหมือนเป็นรอยขูดบ้างรอย ถลอกรอยอะไรแตกบ้าง
เออ
ทีนี้ก็ เริ่มไม่ไอ้นี่ละไม่เริ่มไม่แบบจะอยากขายแล้ว
ครับ
ก็หาโพสต์เหมือนประมาณหาคนมาซื้อมาอะไรเงี้ยพี่ ปรากฏว่าก็ไปรู้มาอีกว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยพี่ เขาประกาศขายมาประมาณ4 ปีแล้วก็เพิ่งขายได้คือพี่เนี่ยแฟนของพี่สาวผมเนี่ยแหละซื้อ
โอ้โฮประกาศมา 4 ปีโอ้
4 ปีแล้วนะพี่ ก็คือคนละแวกนั้นก็คือเห็นจนชินอะไรบ้านหลังนี้ว่าขายว่าขายอ่ะ
<chuckles> เออ
แต่บ้านคือใหม่หมดเลยพี่มันสะอาดผมก็ดูไปว่ามันสวยมากเลยมันสะอาดหมดอ่ะเหมือนมันก็ไม่เหมือนบ้านมือสองอะพี่ เหมือนเขาทำขายใหม่ๆเลย
ครับ อืม
ใช่ ทีนี้ก็อยากหาแม่ผมก็ไม่สบายใจก็จนกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ให้ทางพี่สาวเขาไปหาประวัติหาอะไร ก็เดินหาประวัติหายังไงก็เหมือนเขาไม่ยอมพูดกันนะพี่คนละแวกนั้นอ่ะมันคือมันมีอยู่สองบ้านเนี่ย
ครับ
จนก็ไปหาประวัติจนเข้าไปในตัวอำเภอไปหาแบบที่ก็มีเพื่อนที่ไหนก็ถามถามถามดู ก็จนไปรู้ว่า ประวัติบ้านหลังเนี้ยพี่ เขาเรียกว่าเป็นบ้านแฝด
บ้านแฝด
ใช่พี่บ้านแฝด
เออ เออ
คือบ้านแฝดเดี๋ยวนี้ก็คือที่จะอยู่ห่างอำเภอนิดนึงนะพี่ คนแถวนั้นก็ประมาณลือก็ประมาณ
ครับ
เรื่องลือในช่วงนั้นว่าแบบ มี ผัวเมียอะไรประมาณเนี้ยพี่ทะเลาะกัน
ครับ
ทะเลาะกันแล้วก็มีเกิดเหตุการณ์แบบ ยิงกันมาประมาณเนี่ยไปยิงกัน
อืม
คือไปทั้งคู่เลยพี่คือเสียทั้งคู่เลย แล้วบ้านหลังนี้ก็เหมือนแบบเอาไปเข้าธนาคารมาเขาก็มา เนี่ยมาก็รีมาขายต่อ
อ้อๆ
ก็เปลี่ยนมือประมาณสองมือกว่าจะถึงที่นี่เขาก็เล่าบอกมา
ครับ
ครับก็เหมือนมีประวัติมา
อืม
แต่ตอนนี้ขายแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะขายได้เปล่า
โอ๊ย
ก็ จนผมก็ไม่อยากบอกสถานที่อะพี่แต่ก็ซื้อไปมันก็
เออไม่ต้องบอก
<laughs> ใช่ครับ
เออๆ
แต่เหมือนถ้าเป็นผมนะตามความคิดผมแต่ถ้าแบบมีศาลมีอะไรเงี้ยพี่มันก็น่าจะโอเคแต่เหมือนก็
ครับ
ชาวต่างชาตินะพี่เขาไม่ถือเหมือนเรา
อื
อืม
มๆๆ
แล้วก็มีอันนี้เหตุการณ์แถมอีกเหตุการณ์หนึ่ง
คือ
ก็คือ มีอยู่วันหนึ่งอะพี่ พี่สาวเนี่ยเป็นคนขับรถไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
ครับ
ก็เหมือนขับไปชนก๊อกน้ำอะพี่ ที่มันติดกับประตู ข้างๆบ้านเป็นกำแพงที่จอดรถ
อืม
ก็ไปชนหัก ช่วงประมาณ2 ทุ่มกว่า ซึ่งมันก็จะมีเป็น เหมือนรปภอะพี่ security ก็อยู่แถวนั้น
ครับ
ประมาณดูแลดูก็ต้องดูแลบ้านหลังนี้ด้วยเหมือนเขาก็เหมือนมีอันเนี้ยเหมือนจ้างพี่แต่มันก็ไม่ได้
อืมๆ
จ้างเป็นดูแลโดยเฉพาะก็เหมือนแบบมีอะไรก็มาดูบ้าง
ครับ
ก็ พอมันหักเสร็จน้ำมันก็ไหลอะพี่ ก็จนโทรเรียกรปภคนนี้มา
ครับ
ปรากฏโทรเรียกพี่ยังไงก็ไม่เข้าเลย โทรมาก็คือไม่เข้าเด็ดขาดเลยตอนกลางคืนอะ
เออ
โทรมาก็ซ่อมน้ำหน่อยเนี่ยน้ำโอ้ฉัน น้ำมันไหลไม่หยุดเลยเนี่ยฉันจะอาบน้ำอาบอะไรก็อาบไม่ได้
ครับ
เรียกยังไงก็เรียกไม่มาโทรก็บอกว่าเออเดี๋ยวผมรอเพื่อนผมแป๊บนึงครับ
โทรติดแต่ไม่ยอมมา
แล้วเขาโทรโอ้ ใช่พี่ <laughs> ไม่ยอมเด็ดขาดเลย
เออ <chuckles> เออ
ก็จนเขาก็บอกวิธีเอาเดี๋ยวพี่เดินไปปิดวาล์วน้ำวาล์วน้ำมันอยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาก็บอกจุดไป
อืม
พี่สองก็ปิดไว้
ครับ
พอเช้าพี่เขาก็มาซ่อมให้
เออ
แต่พี่จะว่ามาซ่อมก๊อกน้ำจุดเดียวนะพี่ว่ามากี่คนปกติอะ
โอ้คน
สักสองคนเนี่ยโอเคแล้วนะ
อาใช่ไม่เกิน2นะครับจริงๆ
แต่นี่มากัน
คนเดียวก็ได้แล้ว
แต่นี่มากันสี่คนพี่
4คน
ใช่พี่มากันสี่คนมาซ่อมไอ้ก๊อกน้ำนะเปลี่ยนแค่ก๊อกเนี่ย
โอ้ โอ้โฮ
จนพี่สาวผมเพราะมันแปลกมากเลยนะ เขาก็ถามลุงว่า ลุงทำไมกลางคืนลุงไม่มา
เออ
ลุงก็อ้างว่าเออมันปงมันเปี่ยวอะไรแต่แกไม่ปิปากพูดเลยสักคำมันก็อ้างไปอะพี่ว่าเปี่ยวว่าโน่นว่านี่
ครับๆเออมันดึกอะอืม
แล้วจนผมอะ วันนั้นบังเอิญเจอกับแกพอดีแต่ไอ้อันนี้รอบสองนะพี่
ครับ
เจอกันแบบเหมือน
บังเอิญ
แบบเหมือนบังเอิญ
อืม
มาเจอกันที่ไม่มาตัวอำเภอ
ครับ
ก็มาเจอแกพอดีเอาก็ถามเอ้าลุงพักแถวนี้เหรอ ลุงก็บอกเออลุงเนี่ยมาเล่นแฟนทำงานแถวนี้พอดี ก็มาถาม บังเอิญในวงนั้นพอดีอะพี่
ครับ
เขาก็มีเหมือนเรื่องใครไปเปิดคลิปอะไรไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยพี่ เรื่องกับ วิญญาณเรื่องผีเรื่องสางเนี่ย
เออเออ
อยู่ๆแกก็เล่าแกก็นี่เหมือนแกคุยกับเพื่อนแกแล้วผมบังเอิญได้ยิน แกก็เล่าของแกไปว่าเนี่ยฉันเนี่ย เป็นรปภ.อะไรประมาณเนี่ยก็เหมือน ฉันก็ขับรถตรวจอะไรดู ปรากฏว่าตรวจเนี่ยมันจะมี หญิงสาวเหมือนผัวเมียคู่นึง
ครับ
ทะเลาะกัน ก็ตีกันออกมาจากบ้านฉันก็เห็นตอนฉันทำงานใหม่ๆนะฉันก็
อา ครับ
ตีกันอย่างเดียวแล้วตีกัน เลือดอาบบ้างฉันจะเข้าไปห้าม
อืมๆ
พอแกจอดรถแกจะเดินเข้าไปหญิงสาวคนนี้ก็อยู่ๆก็ชะงักเลย
อา
ชะงักทุกอย่างที่ทำอยู่ตอนนั้นพี่
ครับ
ก็มองหน้าลุง มองหน้าลุงเสร็จก็ เดินจับมือกันเข้าบ้าน
อืม
ลุงนี่ก็สงสัยเอ้า เฮ้ยเขาตีกันเขาตกใจ กลัวกลัวลุงไปทำอะไรเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แกก็เล่าเหมือนครับแกกลัว
ครับ เออแทนที่ จะร้องขอความช่วยเหลือเออ
ใช่ไม่มีอะพี่เหมือนตีกันอยู่แล้วพออยู่ๆลุงเดินไปก็หยุด
เออ
อยู่เสร็จก็จับมือกันเดินเข้าบ้าน
เออแปลก
ด้วยความสงสัยเนี่ย ลุงแกก็ไปชะเง้อมองหน้าบ้าน
เออครับ
ปรากฏก็ไปเห็นป้ายที่ว่าขายอยู่แล้วบ้านก็ไม่มีใครอยู่ด้วยพี่
อ้าว <chuckles> เออ
ลุงแล้วก็ แปลกแล้วเอ๊ะ
เออ
แกอยู่เขาอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วเขามาตีกันแล้วเขาวิ่งมาหลบนี่หรือเปล่าที่เขาเดินมาหลบฉันหรือเปล่า
อืม ครับ
ก็แปลกก็ยังไม่คิดว่าเป็นผี ก็จนมีรอบสองอีก แกก็เหมือนเดิมแกก็ขับตรวจของแก
อืม
พอตรวจแกก็มาถึงหน้าบ้านอย่างเนี้ย ปรากฏบ้านหลังวันเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเปิดไฟอยู่
ครับ
ก็แกก็ชะเง้อมองไป ขับผ่านด้วยแต่ไม่ได้จอดนะพี่ก็เหมือนชะเง้อมอง
อืม
จังหวะชะเง้อมองอ่ะมันจะเป็น ประตูอ่ะพี่ ที่มันเป็นช่องเป็นประตูสแตนเลสอ่ะพี่
ครับ
เป็นช่องมันจะมีป้ายอยู่ตรงกลางก็คือไอ้ป้ายขายตรงนั้นแหละ
อาๆ
ซึ่งข้างๆป้ายเนี่ยพี่มันก็จะเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องของเหล็ก
ครับ
แกก็เห็นสองผู้เมียคู่เนี่ยพี่กับไอ้จับลูกกรงอ่ะพี่สองมือแล้วก็ พยายามเอาหน้ามุดเข้ามาจากไอ้
โอ้ย
ประตูสแตนเลสนะพี่
เออๆ
พยายามมุดออกมานะ ลุงแกเห็นยังไงก็ บิดอย่างเดียวเลยแกรู้แล้ว
โอ้ชัด เออชัด
เลยชัดเลยยังไม่ใช่คนแน่ๆแกก็ขับ
เออ ครับ
เตลิดไปไม่ได้เข้าป้อมเข้าอะไรไว้นะกลับบ้านไปเลย
อืม
โอเค รู้แล้วว่าบ้านหลังเนี้ยไม่ดีแล้ว ก็ถามชาวบ้านชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังเนี้ยเขาเรียกบ้านแฝดอะไรประมาณเนี้ย แล้วแกก็ไม่ขับอีกเลยแล้วตอนคืนแกส่วนมากแกจะไม่อยู่ป้อมเลย
อ๋อ
แกก็ไปหาจุดหานั่งเล่นแถวบ้าน ละแวกนั้นนะพี่
ครับ
ครับเรื่องมันก็ประมาณเนี้ยพี
โอ้โฮมิน่าลุง
่
<chuckles> มิน่า เออลุงรปภพี่รปภถึงไม่เข้ามาเลยกลางดึกกลางคืนน่ะเออ
ไม่เข้าเลยพี่ ใช่ แต่มันเปียกมากครับ
นะครับ โอ้โฮดูดิ <chuckles> บ้านราคาถูกซึ่งต้องเป็นบ้านหลังใหญ่แล้วก็สถานที่พื้นที่กี่ตารางนะประมาณ10ล้านเนี่ยโอ้โฮ
ใหญ่พี่ โอ้ เกือบไร่อะพี่
10ล้านเนี่ยคำว่า 10ล้านเนี่ย
เกือบไร่ ใช่พี่
มันถูกที่สุดมากๆแล้วนะ
ใช่พี่ถูก
แต่ซื้อในราคา7ล้าน
ใช่ครับ
โอ้แต่ว่าได้บ้านมา7ล้านแต่กลับไม่ได้มีความดีใจเลย
ใช่พี่
<chuckles>
พลาด
เอย เออแล้วก็ ย้อนกลับไปถึงที่แฟนคนนั้นน่ะ แฟนฝรั่งอะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เขาเห็นที่เขาพา
ครับ
ไปดูในห้องน้ำ แล้วเห็นมีรอยเหมือนมือจากห้องน้ำมาเกาะแล้วแนบอยู่ สภาพเหมือนเขา กำลังจะขอความช่วยเหลือหรือเปล่า หรือ
เออถ้า
เออหรือว่าเขา เสียณตรงนั้น
อันนี้ผมตามที่ผมดูอะพี่
เออๆ
ตามที่ผมดูเหมือนเขารู้แล้วเหมือนรู้แล้วว่าเราแบบเหมือนไม่อยู่อะไรเงี้ยเหมือนเขามาแกล้งมาหยอกอะพี่
หลอกมาแกล้งเฉยๆใช่ไหมโอ้โฮมาแกล้ง
ใช่ ครับ
โอ้
แล้ว5 วันที่ผมไปเนี่ยคือแม่มีอาการนอนไม่หลับเลยพี่
ครับ
ก็คือรู้สึกตัวทั้งคืนเลยเหมือนกระส่ายกระสับอะพี่
โอ้โฮ มันนอนรวมกันเนี่ยคือทุกคนน่าจะรู้ดีแหละ
จริงพี่ ใช่ครับพี่
โอ้ บ้านราคาถูกเดี๋ยวหลังไมค์บอกได้ไหมที่ไหนนะ อยากรู้เหมือนกันนะคุณเทิด
เออเดี๋ยวหลังไมค์ด้วย
หลังไมค์หลังไมค์ <chuckles> หลังไมค์นะ
ครับเดี๋ยวเขาขายไปได้โทรมาด่าผมอีก
เออ <chuckles> เออๆอะนี่คือเรื่องทั้งหมดของบ้านราคาถูกคุณเทิดอยู่ๆผมก็มีแว็บขึ้นมา อันนี้คนละเรื่องแล้วนะผมต้องขอถามนิดนึงใช่คุณเทิดหรือเปล่าที่มาเล่าเรื่องเหมือน
ครับ
ที่ผมจำได้เหมือนกับมีผีสองตัวสองตนที่อยู่ข้างๆบ้านแล้วคุยกันน่ะ เฮ้ย หลอก
เออใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่อยู่รีสอร์ทใช่ใช่ครับ
เออๆๆอยู่ๆอยู่ๆไอ้เรื่องนี้มันก็ขึ้นมาในหัวผม คือมันยังไงนะ
ก็คือ
จังหวะนั้นน่ะ
ไอ จังหวะนั้นก็คือเหมือนเขาเข้าห้องน้ำอยู่
อา
ก็เหมือนชอบเปิดเพลงฟัง
ครับ
แล้วพอเวลาเปิดเพลงมันจะมีเสียงแทรกเหมือนเสียงหลังห้องน้ำเหมือนเสียงคนคุยกันอ่ะ
เออ ครับ
ครับอยู่อย่างนั้นพอปิดเสียงนี้ปั๊บ
เออ
ไอเสียงนั้นก็หยุดไปด้วยปิดเพลงปั๊บเสียงนี้ก็หยุดไปด้วย
เออๆ อา
จนวันนั้นมีอยู่วันหนึ่ง คนเนี้ยก็เหมือนแบบประมาณว่า จะไม่ปิดลดเสียงเอา
ครับ
พอได้ยินเสียงเพลงก็ให้ได้ยินเสียงฝั่งนั้นด้วย
เออๆ
ฝั่งนั้นเสียงไอ้ผู้หญิงสองคนคุยกันนี่ก็ประมาณว่าแบบ มึงว่าเขากลัวไหมวะ
<chuckles>
เอ้ยถ้าคืนนี้เราเข้าไปว่าเขาจะกลัวเราไหม
มันน่ากลัวว่ะ
ประมาณนี้พี่
เอออยู่ๆก็อยู่ๆอยู่ๆเรื่องนี้มันขึ้นมาในหัวผมเว้ยตอนแรกผมคิดว่าเป็นบ้านหลังนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่พี่คนละจังหวัด
เออมัน เออใช่ไงแต่ว่าบรรยากาศมันได้มันเหมือนกันเลยนะใช่ไหม
ใช่ feel เดียว
เออเออในห้องน้ำ
feel เหมือน
feel เหมือนกันเลยข้างบ้าน
ใช่ แต่ว่าที่ว่าพี่สาวผมเจอหน้ามันจะหลอนกว่าพี่เป็นแบบแล้วอยู่คนเดียวแต่มันมีเสียงเหมือนคน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยผมว่าหลอนมาก
อ๋อ เออเออโหยน่ากลัวว่ะเพื่อนๆนึกภาพตามนะ คือเรากำลังอาบน้ำอยู่ เราก็เปิดเพลงในมือถือหรือวิทยุอะไรก็แล้วแต่ฟังไป แต่มันเหมือนมีเสียงมันแทรก ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเสียงมันแทรกมันจากอะไรแล้วก็คนเราอ่ะพอมันมีเสียงแทรกขึ้นมาแล้วก็ต้อง เบาวิทยุหรือเบามือถือที่เราเปิดเพลงอยู่นึกออกปะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ปรากฏว่าเสียงก็เงียบไปอยู่ประมาณสัก 2-3 ครั้งจนมีอยู่ครั้งหนึ่งคือไม่ปิดเสียงพยายามจะลดเสียงเบาเสียงแล้วได้ยินเสียงนี้ขึ้นมาเฮ้ย มึงว่า ถ้าเราเข้าไปอ่ะเขาจะกลัวเราหรือเปล่าวะ
ผมว่า
น่ากลัวเนอะน่ากลัวจริงๆว่ะไอ้ประโยคเนี้ยนะครับมันไม่ใช่ประโยคสำหรับคนที่คุยกันอะนึกออกปะ
หลอนเลย ไอ้ ใช่พี่
เออ
ไอ้ feel เหมือนในไอ้เรื่องเล่าเรื่องไหนพี่ของ
เออ
The Ghost พี่ไอ้เอาน่าจะบ้านกองพันหรือเปล่าใช่ป่ะครับ
ผมไม่แน่ใจผมไม่เคยฟังแต่ผมฟังเรื่องนี้จากคุณเทิดเออ
ใช่เรื่องนี้น่าเกิดที่ชลบุรี
ได้ อืม
จำได้อยู่ครับเรื่องนี้
โอเคได้ครับอันนี้คือคนละเรื่องกันนะครับก็
ครับ
ประมาณนี้ขอบคุณคุณเทิดด้วยนะที่เอาเรื่องบ้านราคาถูกมาเล่าให้ฟังซึ่งเป็นเรื่องสดๆเลยที่ไปเจอมาเมื่อปีใหม่นี้เอง
ใช่พี่
นะครับ แล้วยังไงก็ถ้ามีเรื่องราวมาเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ก็ทักมาได้เลยนะคุณเทิดนะ
ครับเดี๋ยวเอาภาคต่อไอ้
หนองน้ำ
หนองน้ำพี่ภาคจบละ
ใช่ โอ้
รู้ละ
เหรอ
มันถึงเป็น ใช่พี่
โหดมากนะหนองน้ำเนี่ยหนองน้ำเรื่องของคุณเทิดเนี่ยลองไปย้อนฟังมี2 part แล้วนะครับ มีคนเสียชีวิตด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือเดี๋ยวมี part 3เป็นจบเลยตอนจบเลยใช่ไหม
จบเลยพี่
พร้อมเมื่อไหร่ทักมานะ
ครับผมได้ครับ
โอเคขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วย
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เช่นกัน